หยิบจับง่ายใช้งานได้หลากหลายเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการทำงานอุปรกรณ์เสริมกล่องมอเติสแต็20915 20916และ20917แข็งแรงทนทานทันใจ ทั้ง3รุ่นนี้ผลิตออกมาให้เลือกใช้งานได้หลากหลายครับเช่น2 0 9 1 5ใช้สําหรับการเก็บระดับน้ํา2 0 9 1 6รูปแบบตะขอสําหรับเก็บสายไฟและ2 0 9 1 7ที่สามารถเก็บอุปกรณ์ได้หลากหลายยกตัวอ,อย่างเช่นอุปกรณ์แฮนด์ทูลต่างๆวัสดุในการผลิตนะครับเป็นพลาสติก PA 6เสริมใยแก้ว3 0และประกันความเหนียวความแข็งแรงครับอุปกรณ์เหล่านี้ครับสามารถรับน้ําหนักได้มากสุด10กิโลกรัมเลยครับใช้งานคู่กันกับกล่องมัลติสแต็กเสริมฟังก์ชันให้งานเร็วใครมมีกลล่่ออองงยูแ้้้วสาาารถซืไปใชน ได้เล,เลยครับส่วนท่านใดที่ยังตัดสินใจซื้อกล่องมอสติสแต็กไม่ได้ลองใช้รู้เล่นเหล่านี้เพื่อช่วยในการตัดสินใจของพี่ๆได้เลยนะครับท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านทำกินคอร์เนอร์ร้านค้าตัวแทนจําหน่ายห้างสรรพสินค้าชั้นนากว่า2,000แห่งทั่วประเทศครับสำหรับวันนี้ทากินขอบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ